อยู่ในความสนใจของทุกคนนะครับสำหรับเรื่องของรถประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ ล่าสุดนั้นก็มีความชัดเจนจากคุณเศรษฐาทวีสินนะครับนายกคนที่สามสิบของประเทศไทยนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับจะใช้รถคันไหนนะครับระหว่างรถด้านซ้ายนะครับก็คือ Lexus แอล เอ็ม สามห้าศูนย์ เอส นะครับราคาประมาณ เจ็ดจุดห้าเก้า ล้านบาทนะครับซึ่งอันนี้คุณเศรษฐาบอกแล้วนะครับว่าลูกสาวเนี่ยเป็นคนซื้อให้นะครับถอยป้ายแดงออกมาจากโชว์รูมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับถูกนำมาใช้ในทำเนียบรัฐบาลแล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการไปดูสเปคข้างในของตัวรถนะครับบอกว่ารถคันนี้เป็นรถที่ทำที่นั่งด้านหน้านะครับให้เหมือนกับเครื่องบินของชั้น First Class นะครับแล้วก็มีการติดตั้งเครื่องเสียงนะครับมีเรื่องของจอทีวีขนาดใหญ่นะครับก็เรียกได้ว่าคนที่นั่งอยู่ในตอนของผู้โดยสารนะครับสามารถที่จะมีความสะดวกสบาย แต่เรื่องของความสะดวกสบายนั้นไม่ไม่เพียงพอนะครับจะต้องดูในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุผลที่เมื่อวานนี้นะครับคุณเศรษฐาทวีสินนั้นได้ทดลองนั่งรถคันเดิมนะครับซึ่งเป็นรถประจำตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับซึ่งอันเนี้ยเป็น Mercedes-Benz เอส หกร้อย นะครับ วี สิบสอง ราคาประมาณ ยี่สิบ ล้านบาททีเดียวนะครับเหตุผลที่ Mercedes-Benz รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นกาดรองเนี่ยมีราคาแพงมากๆนะครับเนื่องจากว่าได้มีการออกแบบติดตั้งนะครับอุปกรณ์ที่จะใช้สำหรับการป้องกันการลอบยิงนะครับเป็นรถหุ้มเกราะนั่นเองนะครับ กระจกนั้นหนาถึงสี่นิ้วนะครับแล้วก็ตัวถังรถนั้นออกแบบมาเป็นพิเศษให้สามารถกันแรงระเบิดได้ถึงสิบห้ากิโลกรัมนะครับนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเหตุของการลอบยิงการปิดล้อมนะครับที่ เป็นอันตรายต่อผู้นำนั้นนะครับรถคันนี้จะเป็นรถกันกระสุนนะครับอย่างดีที่จะช่วยให้หน่วยรักษาความปลอดภัยของนายกรัฐมนตรีนะครับมั่นใจได้ว่าคนที่เป็นผู้นำสูงสุดของประเทศนั้นจะปลอดภัยอยู่ในรถคันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณเศรษฐาได้ทดลองนั่งรถคันนี้แล้วนะครับรถประจำตำแหน่งคันเดิมของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็นั่งสบายเหมือนกันนะครับ การใช้งานรถทั้งสองคันเนี่ยก็เลยได้ข้อสรุปว่าจะใช้สลับกันนะครับก็บอกว่าจริงๆเรื่องของส่วนสูงนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อลองนั่ง Mercedes-Benz เอส หกร้อย เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็เหมือนกับการนั่งรถทั่วๆไปด้านบนของศีรษะก็ไม่ได้ติดกับเพดานรถนะครับก็เลยตกลงแล้วว่าจะใช้งานรถประจำตำแหน่งคันเดิมนะครับแล้วก็จะมีการใช้สลับกับรถคันใหม่ที่ลูกสาวซื้อให้ด้วยนะครับ เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่สรุปได้ว่านอกจากเหตุผลเรื่องของความปลอดภัยในการใช้งานนะครับก็ต้องดูเรื่องของความสะดวกสบายดูทั้งสองเหตุผลนะครับคู่กันไปนะครับเพื่อให้ผู้นำสูงสุดของประเทศนั้นนะครับได้ใช้ยานพาหนะที่เหมาะสมกับการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมากที่สุดครับ